สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับ ทำสีดำนะครับ ก็จะเป็น ทำสีดำด้านนะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับ ใส่เป็นที่ล็อกท่อสแตนเลสนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปลายราง K1 นะครับ ปลายราง K1 ตรงรูตรงนี้นะครับ สาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้เลยนะครับแล้วก็ฝังตัวอยู่ในรางนะครับลูกดอกจะวิ่งอยู่ร่องข้างบนนะครับลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบนนะครับ สายจะฝังตัวในรางตลอดแนวเลยนะครับ จนมาถึง ใต้ลูกดอกตรงหน้าไกนะครับ เวลายิงนะครับสายมันจะล็อกตัวอยู่ในรางนะครับแล้วก็คลายตัวตามลูกดอกไปข้างหน้าหมดนะครับมันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนนะครับ แล้วมันจะไม่ดีดขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มันมีความปลอดภัยนะครับตัวนี้ ปลอดภัย 100% นะครับผมรับประกันให้เลยนะครับว่าไม่มีอาการลูกดอกติดขัดนะครับตั้งแต่ใช้งานมาไม่เคยมีอาการลูกดอกติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ไม่เหมือนรางรุ่นก่อนๆที่ ผมทำที่ เชือกพาดอยู่ตรงปีกนะครับ มันก็จะมีอาการติดขัดอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ลูกดอกก็จะขาดทิ้งไปนะครับฉะนั้น ส่วนตัวนี้ เชือกที่ฝังอยู่ในรางเลยนะครับมันจะเป็นเชือกฝังในรางเลยนะครับ ทำให้มีความปลอดภัย 100% นะครับตัวนี้ ระบบไกนะครับเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับ สำหรับ ลูกดอกนะครับที่เงี่ยงมันสั้นๆนะครับ เงี่ยงตรงนี้มันสั้นมันจับดึงเข้ายากนะครับเราก็ดันลูกดอกไว้แล้วก็เนี่ยครับกดตรงนี้ช่วยนะครับ ผลักลูกดอกเข้ามาให้ชนหน้าไกนะครับแล้วก็กดช่วย มันก็จะล็อกนะครับเนี่ยครับ หรือว่าจะผลักลูกดอกเข้าไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยครับกดเข้าไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมใช้มือเดียวมันแข็งหน่อยนะครับเนี่ยครับแบบไกปกตินะครับ ดันเข้าได้เลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็มี safe นะครับระบบ safe มีสปริงภายในนะครับเนี่ยครับ ป้องกัน safe ตกนะครับเวลาเราชันปืนขึ้นหรือว่าปืนกระแทกนะครับ safe จะไม่หลุดเองแต่ว่าจะมี น้ำหนักที่เบามากนะครับน้ำหนัก safe นะครับเข้าง่ายปิดง่ายเบามากนะครับ เนี่ยครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับสึกหรอมีปัญหาตัวไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับเรื่องระบบไก รับประกันให้ตลอดชีพนะครับใช้กันไปยาวๆนะครับถ้ามีปัญหาส่งกลับมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ซ่อมถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนให้ ครับเรื่องระบบไกนะครับ หายห่วงนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับตามตัวอย่างเลยนะครับ ยาง1ชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกดอก1ลูกนะครับ <coughs> ลูกดอก1ลูก นี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ ปีกค้างคาวก็เป็นสแตนเลสนะครับตามตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับได้3อย่างนะครับมียางมีลูกดอกมีท่อให้ พร้อมสายนะครับพร้อมยิงนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ปีกค้างคาวก็เป็นสแตนเลสนะครับระบบไกก็เป็นสแตนเลสนะครับอย่างดีนะครับ รางก็เป็นรางที่หนาพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนามากนะครับตัวนี้ตัวราง K1 เนี่ยน้ำหนักจะเบาครับตัวนี้ ไม่ได้หนาจนมันหนักนะครับตัวนี้น้ำหนักดีครับ อาจจะมีรุ่นราง K1 กับรุ่นราง K2 นะครับที่ผมใช้อยู่ก็ส่วนมากผมจะใช้เป็นราง K1 มากกว่านะครับเพราะว่าน้ำหนักมันเบานะครับ ไอ้ราง K2 มันก็จะได้ความแข็งนะครับแต่ว่ามันก็จะหนักหน่อยนะครับถ้าไปยิงช่วงนี้ผมยิงปลากายนะครับยิงปลากายยิงปลาผุด ก็ผมใช้ราง K1 เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่า มันถือรอปลาได้ครับมันไม่หนักมากนะครับถ้าเป็นราง K2 ก็ ต้องเอาไว้ยิงซุ่มยิงนะครับ ถ้าราง K2 ผมจะเอาไว้ซุ่มยิงหนักๆนะครับ มันจะนิ่งนะครับตัวราง K2 ส่วนตัวนี้ก็ ความเร็วครับ ยกเร็วยิงเร็วนะครับ ถือได้นานด้วยครับถือได้ทั้งวันไม่เหนื่อยนะครับ ราง K1 นะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปวิดีโอ ใช้งานกันครับ